สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2565 วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2565 ครับ ถือว่าเป็นศักราชเริ่มต้นของปีพ.ศ. ปีเสือนะครับ ปีเสือนะครับ ปีที่แล้วคือปีฉลู ปีของผมนะครับ คือปีฉลูนะครับผมเปิดก็คือ ปีฉลูนะครับ ก็วันนี้จะมาทำเป็นคลิปแรกของปีนะครับ คลิปแรกของปีก็ จะมานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูทำนายนะครับ ก็คือด้วยประสบการณ์ที่ทำโกโก้มานะครับ เรียนรู้และก็ศึกษาโกโก้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 จริงๆแล้วก็มาก่อนนั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวเองนะครับก็คือตั้งใจอยากจะลงทุนนะครับ กับโกโก้อยู่ที่ 900 ไร่นะครับ ด้วยเงินลงทุนจากต่างประเทศที่เราศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมงานนะครับ ที่จะ ลงทุนนะครับ ก็อยู่ที่เงินกู้อยู่300 ล้านตอนนั้นที่เตรียมนะครับ เตรียมยื่นนะครับ แล้วก็เลยศึกษาเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ควบคุมปัจจัยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นปัจจัยเสี่ยง เพราะว่าเราจะต้องนำเสนอ present ให้กับต่างประเทศเพื่อแหล่งเงินทุนนะครับว่าที่ไปที่มาและโอกาสข้างหน้าเป็นยังไงที่เขาจะมาลงทุนร่วมนะครับ ก็ศึกษามาเรื่อยๆนะครับถ้าตัดสินใจนะครับ ถ้าใครติดตามผมในคลิปต่างๆในทั้ง Facebook หรือ YouTube นะครับ ตอนนี้ก็มีคนติดตามทาง Facebook อยู่ก็เกือบๆ 5,000 คนนะครับ ไม่ให้ติดตามครับก็คือเป็นเพื่อนนะครับเพิ่งผมเปิดเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีคนกดติดตามเพื่อที่จะติดตามข่าวสารก่อนเพื่อนเนี่ยนะครับ อยู่ก็ร่วมๆ 1,000 คนนะครับ ผมเปิดช่องนี้ไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ศึกษาเป็นตำราเล็กๆนะครับ เข้าไปดูที่คลังอัลบั้มแล้วก็ คลังรูปภาพแล้วก็เลือกที่อัลบั้มเป็นเหมือนเขาเรียกว่า บทหนังสือนะครับ แล้วก็เข้าไปดูโพสต์รายละเอียดต่างๆได้ แล้วผมจะลงไว้นะครับ แล้วมันย้อนไปดูได้เลยครับว่า ปีไหนพศไหนหรือเกี่ยวกับอะไรคลิปอะไรนะครับ แล้วก็มีอยู่ในช่องทางก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะครับไล่ดูได้เลยครับ เป็นหลายร้อยหลายร้อยคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนนะครับ ปีนี้ปี 2565 เนี่ยจะมีเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ของวงการโกโก้ในประเทศไทยเรานะครับ เอาในประเทศไทยนะครับ ผมไม่วิเคราะห์ถึงต่างประเทศเพราะต่างประเทศ โกโก้เกิดมากว่า 2,000 ปีแล้วนะครับ ประเทศไทยปลูกมาก็100 กว่าปีแล้ว ต้นอายุ100 ปีอยู่ที่ นครศรีธรรมราชมีนะครับ อยากไปชมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ต้นหลังบ้านผมเนี่ยนะครับที่ปลูกข้างๆบ้านต้นนี้นะครับ เป็นต้นเสียบยอดเนี่ยนะครับ อายุยังไม่ถึง 3 ปีนะครับนะฮะนะครับ ก็แต่งกิ่งให้ท่านดูว่า เนี่ยเห็นความสวยงามของโกโก้นะครับ ที่เราหลงไหลมันมากนักนะครับ เป็นถ้ากรีดเลือดออกมาตอนนี้ก็คือมีเลือดน้ำโกโก้ไหลลงมาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าปีพ.ศ. 2565 ครับต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้น สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือตอนนี้ทางบริษัทไทยคอฟฟี่โกโก้ซึ่งผมเป็นผู้ร่วมงานด้วยนะครับเป็นซัพพลายเออร์ของไทยคอฟฟี่โกโก้ในนามของตู่ธรรมทำโกโก้ที่ทำสัญญากับลูกสวนนะครับ ตอนนี้แจ้งปรับราคา ลงมาที่ผลสดนะครับผลสดหน้าสวนนะครับหมายถึงว่าเรารับซื้อราคาขนส่งเนี่ยเราเป็นการจัดการเองหมดนะครับอยู่เราตอนนี้เราซื้อสมาชิกที่ร่วมปลูกที่ใช้ต้นกล้านะครับ จากทางบริษัทไปปลูกนะครับจากทางเราไปปลูกเนี่ยนะครับ อยู่ที่กิโลละ6บาท 6 บาท นะครับอย่าตกใจเพราะราคาประกันที่พวกผมทำไว้นะครับที่ผมเป็นคนคำนวณตั้งแต่แรกนะครับก็คือที่ผมจะลงทุน900ไร่เนี่ยผมราคาคำนวณอยู่ที่ กิโลละ5บาทก็อยู่ได้ นะครับสำหรับผู้ปลูกโกโก้นะครับที่ไปที่มาเดี๋ยวไปศึกษารายละเอียดนะครับ เพราะอะไรฮะทำไมถึงบอกว่า5บาทอยู่ได้เพราะ ราคาผลเมล็ดแห้งของตลาดโลกนะครับนิ่งมาเป็น10ปีอยู่ที่กิโลละ 70-80 บาทนิ่งมา10ปีแล้วครับราคากลางนะครับตามคุณภาพนะครับ เราคิดเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับกับการราคาต้นทุนถึงราคาว่า5บาทเนี่ยเกษตรกรอยู่ได้หรือผู้ปลูกโกโก้เนี่ยอยู่ได้นะครับเราปรับมา6บาทยังสูงกว่าราคาตลาดกลางนะครับราคาตลาดกลางแต่ ปรับเพื่ออะไรฮะปรับเพื่อเปลี่ยน อะไรครับเปลี่ยนโอกาสให้พลิกโอกาสนะครับเป็นแรงผลักดันนะครับให้กับ สมาชิกสวนที่ปลูกโกโก้นะครับ ตอนนี้หลายสวน สมาชิกของผมนะครับสมาชิกที่ปลูกโกโก้ทางผมเนี่ยนะฮะหลายสวนนะครับเกือบจะทุกสวนว่ากันว่าได้ชิมโกโก้ของสวนตัวเองที่ได้ผลผลิต ชิมลูกสด แล้วตอนนี้เริ่มเรียนรู้เรื่องการหมักนะครับเรียนรู้เรื่องการหมักการทำเมล็ดแห้งหรือการแปรรูปให้กินคือใช้สรรพคุณหรือใช้คุณประโยชน์ของโกโก้ที่ปลูกให้เป็นนั่นคือเราปลูกฝังอย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่แรกเพราะนั้น คนปลูกโกโก้ทางผมนะครับถ้าไม่ได้ขายผลสดทางผลสดนี่คือเป็นทางเลือกสุดท้ายเป็นหลังพิงฝาว่ามีที่ขายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนปลูกต้องได้กิน ต้องได้กินต้องรู้รสชาติได้กินมีโอกาสได้กิน ช็อกโกแลตแบบง่ายๆในสวนรู้จักเอาไปใช้สรรพคุณเป็นประโยชน์อะไรยังไงนะครับเรารู้สรรพคุณเราก็จะ รู้วิธีการปรุงการทำ กินนะครับเพราะนั้น ตอนนี้จะเห็นหลายส่วนนะครับเริ่มลงคลิปเริ่มลงรูปภาพส่งรูปภาพมาทั้งผมว่าทำโกโก้กินยังไงหมักยังไงปรึกษารายละเอียดปรึกษาโทรมาถามผมครับ เรื่อยๆได้นะครับหรือถ้านอกสวนนะครับอยากจะปรึกษาขอรายละเอียดครับเบอร์โทรผมครับ065 254 5946 อีกครั้งครับช้าๆ065 254 5946 นะครับ หลายคนโทรมาก็ได้ข้อมูลความรู้แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนไปวิธีการนะครับแล้วก็เรามีการติดตามด้วยครับว่าทำแล้วเป็นประมาณไหนยังไง เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเป็น วิถีของตัวเองก็มีนะครับผมให้ช่องทางและโอกาสไม่ปิดกั้นครับไม่ปิดกั้นสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันก็คือคุณภาพที่ดีขึ้น นะครับสิ่งที่ผมได้รู้คือเมื่อท่านทำแล้วของที่ท่านทำนะครับมีคุณภาพขนาดไหนผมมีโอกาสได้นำเสนอให้กับคนอื่นที่ผมรู้จักนะครับอย่าลืมนะฮะมีคนรู้จักผม 5,000 คนใน 5,000 คนเนี่ยในช่อง Facebook เนี่ยมีคนรู้จักของเขาอีกนะครับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า100 คนกระจายกระจายกระจายไปถ้าสิ่งไหนมันเป็นประโยชน์ผมเชื่อว่าคนหลายคนนำไปแชร์นำไปบอกต่อครับ นะครับเพราะนั้น มันเป็นการกระจายเวิลด์โลกของไร้พรมแดนนะครับทั่วโลกรู้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับแม้นเขาจะไม่รู้ภาษาเราแต่เขาเข้าพยายามนะครับคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้ตามนะครับมีสมาชิกหรือว่าคนติดตามผมเยอะนะใน Facebook ใน YouTube นะครับผมก็อยากให้ติดตามหรือไม่ติดตามก็แชร์ได้นะครับใน Facebook ใน YouTube นะครับ YouTube นะครับตอนนี้มีคนติดตามร่วมก็ประมาณ 8,000 คนแต่สถิติที่ผมมีวิเคราะห์นะฮะทาง YouTube วิเคราะห์มาให้คือมีคนติดตามผมอยู่แล้วก็ดูยาวนะครับเพราะผมทำคลิปก็ทำคลิปยาวสุดมาก นะครับไม่ได้ทำคลิปสั้นเหมือน TikTok นะครับก็ จะมีคนติดตามแล้วนำไปแชร์หลายๆคนอยู่นะครับก็ดีใจครับฝากเป็น FC ต่อไปนะครับแล้วใครอยากจะได้สาระใหม่ๆคือมันเด้งขึ้นไปก่อนเพื่อนนะครับผมทำคลิปมาแล้วมันเด้งขึ้นไปก่อนเพื่อนนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยเนาะแต่เห็นแน่นอนก็คือตอนนี้นะครับ คนเริ่มเข้าใจโกโก้มากขึ้นและรู้จักการใช้ประโยชน์มากขึ้นต่างในอดีตก็คือเมื่อ100 กว่าปีก็ คือการสื่อสารไม่เป็นแบบนี้การหาแหล่งความรู้ไม่ใช่แบบนี้ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงง่ายขึ้นเรียนรู้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ความที่คาดหวังเราหลายๆคนละคาดหวังก็คือว่า กลัวคนจะตัดโกโก้ทิ้ง ว่าย้อนไป5 ปีที่แล้วที่ผมลองเข้ามาศึกษานะครับแล้วผมติดตามเช็คข้อมูลของคนที่ปลูกโกโก้มีไม่ถึง 500,000 ต้น ปัจจุบันจะตกใจครับมีคนปลูกโกโก้ทั่วประเทศไทยนะครับน่าจะร่วมๆ10 ล้านต้นแล้วนะครับ เพราะนั้นวัตถุดิบเรามีแล้วนะครับ เราจะใช้วัตถุดิบให้เป็นประโยชน์อย่างไรนี่แหละครับที่พังผมนะครับพยายามผลักอยู่ตอนนี้ก็คือ เราอยากมีวัตถุดิบ นำไปใช้ผมไม่เคยมีออเดอร์ที่เคยถามมานะครับผมเคยพูดอยู่ประจำผมเคยมีออเดอร์ที่เคยถามมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเมล็ดแห้งเดือนละ 10,000 ตันเมล็ดแห้ง 10,000 ตันเมล็ดแห้ง อยากทำไหมครับ นะครับประเทศไทยนำเข้าปีละ 20,000 ตัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งผงเป็นโกโก้แมสเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้านำเข้ามาเพื่อแปรรูปในประเทศไทยครับและกับดัก ที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องแก้เคล็ดขี้คายอีกไม่นานคือเมล็ดแห้งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ ไม่กี่ประเทศที่ ปัจจุบันที่เรานำเข้าได้นะครับอันนี้ไม่ขอเอ่ยนะครับไปศึกษาดูนะครับนะฮะก็นำเข้ามาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเป็นผงเป็นโกโก้แมสเป็น สิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ทำเป็นปรุงแต่ง ไปใช้ไปขายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรายังนำเข้ามาเยอะ และทำไมได้มาขายในประเทศไทยต้นทุนยังสูงอยู่ครับต่อไปต้นทุนจะถูกลงถูกลงถูกลงลงเพราะว่าอะไรครับวัตถุดิบเรามีประมาณ5ล้านถึง10ล้านต้น5ล้านถึง10ล้านต้นในส่วนที่ผมดูแลอยู่ประมาณ1,700,000ต้นนะครับสมาชิก1,700,000ต้นมีอัตราที่ให้ผลผลิตแล้วอยู่ประมาณสัก 30% นะครับตอนนี้เราผลักดันศูนย์รวบรวมผลผลิตผมกระจายอยู่ประมาณ60กว่าแห่งนะครับเริ่มเรียนรู้เรื่องการหมักและทำเมล็ดแห้งเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ30 30แล้วประมาณ 50% แล้วแล้วกำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราผลักครับ ผลักให้ศูนย์ ได้ทำนะครับแล้วก็เป็นเอกได้มีผลิตภัณฑ์ใช้ในศูนย์ของตัวเองในกลุ่มของตัวเองนะครับจะมีแบบนี้นะครับบางศูนย์เนี่ยครับพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถนำออกขายได้ด้วยนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครดีไปกว่าใครเพราะ วันนี้ถ้าเราทำได้ดีจะมีคนที่พยายามทำให้ดีกว่า เขาเรียกว่าการพัฒนาตราบใดที่โลกยังหมุนอยู่ลมหายใจเรายังมีอยู่นะครับ จะเห็นการพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจและติดกระดุมเม็ดแรก ให้ถูกนะครับให้ถูกเพราะนั้นวันนี้คลิปที่ผมทำนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับเห็นการแปรรูปนะครับผมไม่อยากเห็นราคาผลสดที่ต่ำลงไปกว่านี้แต่อาจจะต้องต่ำไปกว่านี้ถ้าท่านยังหวังขายผลสดอยู่ นะครับแต่ถ้าท่านยังอยากจะทำเมล็ดแห้งนะครับแล้วเก็บไว้ได้นาน กว่าผลสดนะครับผลสดเก็บไว้ได้30 วันก็เน่าถ้าใครเคยปลูกโกโก้ครับเน่าแล้วครับ นะครับอย่างมากเลยนะอันนี้ผมตีอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าเมล็ดแห้งนะครับเก็บได้ความชื้นที่ดีเก็บได้คุณภาพที่ดีครับเป็น10 ปีก็เก็บไว้ได้มีห้องเก็บได้นะครับเก็บไว้รอการใช้ประโยชน์เก็บไว้รอเพื่อขายราคาที่ดีเก็บไว้รอขายในกลุ่มของผู้ซื้อที่เขาพยายามจะซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ มีคนติดต่อมาเยอะมากนะครับติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ ใครรู้จักผมไว้ก็จะเป็นช่องทางโอกาสอย่างหนึ่งที่ท่านจะมีโอกาสได้ร่วมค้านะครับร่วมค้าผมไม่ได้หวังผลกำไรอะไรเยอะแยะมากมายครับเพื่อที่จะให้มีการดำเนินชีวิตที่ต่อเนื่องอยู่ได้สิ่งที่ผมฝากไว้คือความรู้ที่ทำไว้มา 4-5 ปีเนี่ยครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ลงมาหาทุกท่านนะครับได้สักเสี้ยวหนึ่งที่ท่านเอาไปใช้ประโยชน์ผมก็ดีใจแล้วครับ นะครับก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่มแต่ละท้องถิ่นเยอะขึ้นนะครับ ได้เห็นการใช้ประโยชน์ในประเทศไทยมากขึ้นของโกโก้นะครับสรรพคุณเยอะแยะมากมายบำรุงสมองนะครับเป็นโรคเลือดเบาหวานความดันเบาโอ้ยเยอะแยะครับสรรพคุณของโกโก้ที่เอาไปใช้ประโยชน์แต่ไม่ได้บอกว่าต้องกินโกโก้อย่างเดียวมันต้องกินให้ครบนะครับมันต้องกินให้ครบหลายคนกินบอกว่ากินโกโก้แล้วจะอ้วนไม่ใช่เลยครับสรรพคุณถ้ากินผิดประเภทครับที่ไปเติมน้ำตาลเยอะๆไปกินเติมนมเยอะๆมันก็จะทำให้อ้วนแต่จริงๆถ้าโกโก้เพียวๆเคี้ยวเมล็ดกิน สดก็ได้กิน ยิ่งโกโก้ที่ปลูกแบบปลอดสารนะครับคือไม่สารใช้สารพิษเข้าประกอบเนี่ยนะครับยิ่งปลอดภัยนะตอนนี้มีหลายสวนแล้วที่พยายามทำไปถึงอินทรีย์แล้วก็มีใบรับรองแบบสากลเป็นแกบเป็นออร์แกนิกนะครับนะฮะมันก็จะเพิ่มมูลค่ามากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ที่อยากเห็นหลายๆคนที่จะทำตอนนี้เริ่มทำแล้วก็ทำดีกว่าผมอีกนะฮะก็คือ story คือเรื่องราว เรื่องราวนี้ไม่มีใครไปแก้ไขให้เราได้ เพราะเราลงไปแล้วอย่างผมลงไว้ใน Facebook ใน YouTube ไม่มีใครไปแก้ไขผมได้นะครับแล้วไม่มีใครไปลบผมได้นะครับ มันจะเป็นเก็บเรื่องราวเล่าอดีตมาครับวันนี้ใครยังไม่เริ่มทำทำได้ครับและทำได้ดีกว่าผมและศึกษาได้ครับหลายๆคลิปหลายๆทำวิดีโอศึกษาทำเลยครับ มันจะเป็นการให้ย้อนดูว่าคุณเก็บข้อมูลในเรื่องของการที่คุณทำมาเนี่ยได้ดีแค่ไหน คนเขาอยากรู้นะครับ ทุกคนอยากรู้ทั้งผู้ที่จะอยากปลูกใหม่ คนที่อยากจะ แก้ไขปัญหาที่ตัวปลูกไปแล้วนะครับ ลูกค้าที่อยากจะซื้อครับอยากรู้ว่าของนี่มันได้คุณภาพจริงไหมนะครับ เมล็ดแห้งทำได้คุณภาพจริงไหมมันศึกษาเรื่องราวข้อมูลในอดีตได้จากรูปภาพและคลิปวิดีโอ ยิ่งจดบันทึกไว้ในรายละเอียดลงโน้ตแล้วเราบรรยายในรายละเอียดได้ดีๆนะครับมีคน เขาเชื่อมั่นมากขึ้น ผมทำในสไตล์ผมนะครับตู่ทำโกโก้ผมทำแฟนชื่อตู่ทำสไตล์ผมนะครับนั่นคือเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นะครับไม่ต้องลอกเลียนแบบครับ ทำคล้ายๆได้ไม่ต้องลอกเลียนแบบเพราะว่าแต่ละคนบุคลิกไม่เหมือนกันเนาะนะครับถึงวันนี้เราแต่งตัวแบบง่ายๆสบายๆครับแต่กว่าผมจะเป็นมาวันอย่างนี้ได้นะครับ ท่านก็รู้แล้วครับว่าผมเป็นตัวตนยังไงเนาะนะครับ จะเห็นในเรื่องของการทำเรื่องราวได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเห็นทางผู้ซื้อสามารถแสวงหาได้มากขึ้น นะครับวันนี้ ใครเป็นผู้รวบรวมข้อมูลได้ดีและละเอียด จะมีช่องทางและโอกาสได้มากขึ้น หลายคนโทรมาหาผมนะครับ บอกว่าอยากจะขายผลสดผมเล่า ผมกลายเป็นหมอซักประวัติโกโก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปลูกยังไงดูแลยังไงอะไรยังไงผมบอกว่ามันไม่ผ่านครับถ้าหวังจะได้ราคาดีกว่านี้เนี่ยหรือได้มูลค่ามากกว่านี้ ต้องกลับไปแก้ไขอะไรบ้างผมก็ได้ชี้ช่องไปครับ ถ้าท่านยังยืนยัน ให้เป็นเหมือนเดิมอย่าคาดหวังครับว่าจะได้มากกว่าเดิม เพราะสิ่งและภาวะปัจจุบันหรืออนาคตมันจะแย่ไปลงกว่าเดิมถ้าท่านยังหยุดอยู่กับที่อยู่เพราะนั้นถ้าท่านก้าวเดินแล้วทางให้แตกต่างกว่าคนอื่นช่องทางและโอกาสจะมากขึ้นครับ เนาะเพราะนั้น โทรมาหาผมได้นะครับแล้วก็จะได้เห็นก็อนาคต ผลผลิตในประเทศไทยมากขึ้น อย่าลืม โกโก้ ติดลูกทั้งปี เห็นไหมวันนี้มกราปีใหม่ครับติดดอกติดลูก มากขึ้นนะครับ ติดลูกทั้งปีและมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุต้นนะครับ ตอนนี้มีปลูกอย่าง5 ถึง 10 ล้านต้นเนี่ยนะครับ แล้วจะมีคนปลูกเพิ่มอีกหรือจะมีการตัดหรือว่าตายในอัตราส่วนเขาต้องมาคำนวณนะครับแต่ ด้วยเทคโนโลยีอย่างที่ผมบอกครับ คนเรียนรู้การใช้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นมันก็จะทำให้ โอกาสมากขึ้น เนาะ ผลผลิตตอนนี้นะครับถ้าช่วยกันแปรรูปเก็บผลผลิตนะครับติดต่อมาหาผมนะครับว่ามีของอยู่ในมืออย่างนี้นะครับแล้วติดต่อหรือ ช่องทางโอกาสติดต่ออีกหลายคนครับที่จะติดต่อไปหาท่านนะครับ รวบรวมนะครับสุดท้ายก็จะเป็นช่องทางโอกาสหนึ่งที่ในประเทศไทยเราจะเป็นแหล่งผลิตโกโก้ที่สำคัญของโลกอีกแห่งหนึ่งไม่ต้อง บอกว่าจะต้องได้ผลิตได้เยอะที่สุดแต่ได้คุณภาพดีที่สุดอันนั้นน่ะสิ่งที่โลกต้องการหรือหลายๆคนต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นสิ่งนี้นะครับผมจะเห็นแรงผลักดัน จากอีกหลายๆแห่งหลายๆที่นะครับหลายๆแห่งหลายๆที่ของ ทางภาครัฐและเอกชนได้มาร่วมมือช่วยกันในตรงนี้นะครับเรากำลังผลักดันเรื่องนี้กันอยู่ช่วยกันเหลือกันอยู่นะครับ ได้เห็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็เป็นช่องทางและโอกาสดีๆเนาะนะครับ ก็ ในปีเสือปี 2565 นี้ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่ทั้งปลูกโกโก้และไม่ปลูกโกโก้และผู้ใช้ประโยชน์ของโกโก้นะครับ ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผลักดัน นะครับให้โกโก้ในประเทศไทยได้มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นที่มีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว รักษาไว้และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้โควิดหายเร็วๆสภาวะการส่งออกตอนนี้ติดผลกระทบมากๆก็คือเรื่องของภาวะโรคระบาดนี้เองเราถึงต้องแปรรูปเก็บไว้เพื่อที่รอโอกาสตรงที่มันดีขึ้นหลังจากที่สภาวะนี้พวกนี้คลี่คลายนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ รักกัน ก็ กดไลค์ ถูกใจให้กดแชร์อยากติดตามสาระดีๆให้กดติดตามครับสวัสดีครับ